สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เชื่อมั่นในแนวทางที่ถูกต้องนะครับ ก้าวเดินไปอย่างมั่นคง กับแนวทางของฟุตบอลไทยในยุคของมาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำ แล้วก็ยุคของโค้ชมาซาทาดะอิชิ ตอนนี้นะครับฟุตบอลไทยได้เริ่มสร้างศรัทธา กลับคืนมาสู่วงการฟุตบอลไทยอีกครั้งหนึ่ง ด้วยการแข่งขันที่มีผลงานที่ค่อนข้างจะดีครับในระยะเวลา 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ทีมชาติไทยของเราได้สร้างปรากฏการณ์ที่ค่อนข้างจะเป็นในทางบวก และมีลู่ทางในอนาคตที่ค่อนข้างจะสดใสฮะ หลายๆท่านคงมองเห็นนะครับ มองเห็นแล้วเราจะช่วยกันสนับสนุนกันต่อไป ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากลำบากพอสมควร คนที่มองเห็นก็มีไม่เยอะนักแต่ผมคิดว่าเป็นกำลังที่สำคัญเลย ในฐานะครอบครัวฟุตบอลไทยที่เราจะประคับประคอง ฟุตบอลไทยของเราเนี่ยให้ไปสู่จุดมุ่งหมายอย่างมั่นคงนะครับ การแข่งขันนะครับของทีมชาติไทยชุด U23 ในระยะนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่า U23 เองเนี่ยก็คืออนาคตครับ คืออนาคตของทีมชาติไทย ที่จะก้าวขึ้นมาสู่ทีมชาติชุดใหญ่ในระยะเวลาอันใกล้นี้ เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้องๆรุ่น U23 เนี่ยกำลังหาประสบการณ์แล้วก็ทำกระดูกให้แข็งแกร่งนะฮะ ถ้าพูดตาม ภาษากีฬาก็คือทำกระดูกให้แข็งแกร่ง หาประสบการณ์ที่ทำให้ตัวเองเนี่ย มีช่องทางในการพัฒนาตัวเองขึ้นในระดับที่สูงขึ้น แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ นักเตะหลายคนที่อยู่ในทีม U23 ตอนนี้นะครับก็เป็นนักเตะที่สามารถ ขึ้นมาเล่นกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ นะครับที่ยังไม่มาก็หลายตัวครับที่เล่นอยู่ไทยลีกที่ค้าแข้งอยู่ลีกต่างประเทศก็มี แล้วก็ยังมีบางตัวที่เล่นอยู่ในชุด U23 ชุดนี้สามารถขึ้นมาช่วยทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ นะครับ จากภาพที่ผมมองเห็นและผมประเมินมานะครับตลอดระยะเวลาที่ผมทำคลิปมา ประมาณ2เดือนเนี่ย ผมพูดมาตลอดครับว่าโอกาสที่เราจะไปฟุตบอลโลกนี่มันมีครับ ไม่ต้องรอไกลถึงไหนแล้วฮะ 2026 นี่แหละ ถามว่ายากไหม นะครับท่านนายกสมาคมฟุตบอลประเทศไทยคือมาดามแป้งเองก็เคยตอบผู้สื่อข่าวไปแล้วครับว่า ก็ไม่ได้ง่ายคือยากยากถึงยากมาก นะครับนั่นคือความจริงนะฮะที่มาดามแป้งพูดนะ ยากคือยากมากแต่สิ่งที่ท้าทายของเรานะครับของครอบครัวฟุตบอลไทยตอนนี้ก็คือ ไม่มีอะไรที่มันจะง่ายหรอกครับความสำเร็จนะ แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหน้าต่อไปนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ที่ความนิ่ง ความเข้าใจที่ถูกต้อง ความไม่สะทกสะท้านการก้าวเดินอย่างมั่นคง การก้าวเดินไปทีละก้าวและให้ได้ผล การก้าวเดินไปอย่างมีสตินะครับแล้วใช้ปัญญาแล้วก็ใช้วิธีการเล่น นะครับอย่าง การดูแมตช์ต่อแมตช์นะครับในการที่ค่อย เดินทางไปอย่างระมัดระวัง นะครับเหมือนแนวทางโค้ชอิชินี่แหละครับ มันเป็นแนวทางที่มันเป็นพื้นฐานที่ดีมากเลยในการก้าวเดินไปสู่ระดับโลกหรือระดับชั้นนำของเอเชียของทีมชาติไทย และการก้าวลักษณะนี้จะเป็นก้าวที่มั่นคงมาก นะครับในอนาคต การที่นะครับเราจะคิดได้หรือไม่นะครับเราอย่าให้สถานการณ์แวดล้อมเนี่ย มาทำให้เรารู้สึกคล้อยตามหรือไม่คล้อยตามนะครับ เพราะว่าเราเองเนี่ยอย่างผมเนี่ยไม่ว่าทีมชาติไทยจะแพ้จะชนะนะ ท่านฟังผมมาทุกคลิปเนี่ยผมจะพูดเหมือนเดิมเนี่ย นะครับ คือเป็นลักษณะที่มั่นคงเสมอ นะครับในการก้าวเดินถึงแม้ว่า คือผมตั้งความหวังอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ยังไม่เกิดในวันพรุ่งนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้โดยเฉพาะฟุตบอล ในขณะที่มันยังไม่เกิดขึ้นเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าทีมชาติไทยมีโอกาสลุ้นเข้าไปฟุตบอลโลกแน่นอนครับ และเราจะเชียร์ให้มันเป็นแบบนั้นด้วยนะครับถึงแม้ว่ามันจะเจอปัญหาและอุปสรรคอะไรก็ตามแต่นะฮะ อาจจะเกิดข้อผิดพลาดหรือเราจะโชคดีสามารถเข้าไปในรอบสุดท้ายฟุตบอลโลกได้เลยเนี่ยก็ถือว่าเป็นโชคดี แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเจอปัญหาอุปสรรคและเราพ่ายแพ้และเราตกรอบไม่สามารถจะเข้าไปฟุตบอลโลกได้ ผมก็จะมีความคิดเหมือนเดิมนี่แหละ ก็คือไม่สะทกสะท้านครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่เราต้องการที่สุดในครอบครัวฟุตบอล นะครับ ถามว่ามีโอกาสไหมมีครับมีแน่นอนครับไม่ต้องห่วง ผมวิเคราะห์มาหลายคลิปแล้วนะครับถ้าท่านเคยฟังคลิปผมมาจะรู้ถึงเหตุผลว่าทำไมหรือผมถึงมองว่าเรามีโอกาส นะครับ บันไดขั้นต่อไปเราไม่ต้องไปแข่งขันกับญี่ปุ่นไม่ต้องไปแข่งขันกับเกาหลีที่ไหนหรอกครับ ในการที่ผ่านเข้ารอบเข้าไปเนี่ย เราเพียงแต่ทำยังไงก็ได้ครับ ในการที่จะไปเอาชนะจีนที่บ้านในวันที่6 มิถุนายนที่จะถึงนี้ เอาชนะให้ได้ครับไม่ต้องคิดอย่างอื่นเลย ซึ่งตรงนี้เรามีเวลาเตรียมการ 2-3 เดือนเนี่ย ผมคิดว่าโค้ชมาซาดะอิชิจะต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ไม่ว่าจะทำให้เราสมหวังหรือผิดหวังก็ตามแต่ แต่ในความคิดนะครับในหัวใจของครอบครัวฟุตบอลทุกคนเนี่ยย่อมมีความหวังนะครับการชนะจีนไม่ใช่เรื่องที่เกินเอื้อม เราไม่ได้บอกว่าเราจะไปเอาชนะเกาหลีที่บ้านนะครับ เรากำลังบอกว่าเราจะไปเอาชนะจีนที่บ้าน นะครับ โอกาสมันมีไหมมีครับสถิติผมไม่พูดถึง สถิติของฟุตบอลเนี่ยนะครับถึงจะแม่นขนาดไหนทายมาก็ประมาณ 70-80% ครับจะถูก แต่ 100% นะไม่แน่นอน หัวจิตหัวใจเราต้อง 100% ในความเชื่อมั่น ถ้าเราชนะได้เราเข้าผ่านไปในรอบต่อไปเนี่ยเป็นรอบแบ่งกลุ่มเป็น3กลุ่มกลุ่มละ6ทีม เขาจะเอาที่1ที่2ในการเตะ นะครับที่1ที่2ในกลุ่ม6ทีมเนี่ยไปเตะฟุตบอลโลกเลยโดยไม่ต้องไปแข่งกับกลุ่มอื่น เราเจอแค่5ทีมแค่นั้นครับเตะนัดเหย้านัดเยือนทำคะแนนเพื่อจะได้อันดับ1อันดับ2เพื่อจะไปฟุตบอลโลก อันนี้แหละครับ ถ้าเราไม่ช่วยกันลุ้นแล้วใครจะช่วยกันลุ้นครับ มันไม่ใช่เวลาที่เราจะมานั่งนึกว่าอ๋อเรายังไม่พร้อมนะครับ เราออกศึกแล้วครับ เราไม่ได้ไปเตะเล่นๆครับทัวร์นาเมนต์นี้ ดังนั้นโอกาสที่เราจะนะครับแข่งขันเพื่อจะไปฟุตบอลโลกเนี่ย มันมีโอกาสสูงมาก และเราควรจะร่วมมือร่วมใจช่วยกันนะฮะอย่างไม่มีเงื่อนไขเลย ครั้งนี้ปีนี้นะครับ 2024 เนี่ย ช่วยกันทุ่มแรงใจแรงกายนะฮะในการเชียร์ตลอดปีนะฮะปี 2 ปีเราต้องช่วยกันเชียร์ นะครับ บุคคลที่จะนำพาไปก็คืออิชินี่แหละครับนำพาทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปไม่ว่าจะจัดตัวผู้เล่นอย่างไร นะครับ ไม่ว่าจะเล่นอย่างไร เราต้องตามให้กำลังใจเต็มที่ ตรงนี้แหละครับ มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขในการดูฟุตบอล และถ้าเราแพ้นะครับ หรือเราตกรอบ ผมพูดไว้ก่อนเลย นะครับ ผมไม่เสียใจครับ แพ้ก็เอาใหม่นะฮะไปแข่งใหม่ ทำฟอร์มนะครับ แล้วก็ทำสถิติ ที่ดีที่สุดเพื่อจะให้มีโอกาสเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้นะครับ จะพูดไปแล้วมันยังไม่จบสิ้น โอกาสของเรามันยังมีอยู่ครับ และเราจะมาพูดเพื่อจะให้ passion นักเตะเราเสียทำไม นะครับทำไมเราจะไม่มีโอกาสครับ มีโอกาสอยู่เสมอครับ และมีโอกาสดีด้วย ถ้าเกิดนะครับตกล็อกที่เราพร้อมจริงๆเนี่ย เราสามารถนะครับเราสามารถไปได้แน่นอน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิธีการทำทีมของอิชินี่นิ่งนิ่งนะครับ นิ่งในระยะยาว และมีการ ทำทีมการทำ เกมในแต่ละแมตช์แต่ละแมตช์ แล้วก็การเลือกตัวผู้เล่นค่อนข้างจะละเอียด อันนี้ไว้ใจได้ครับ เราก็ดูไปนะครับ ให้กำลังใจกันไป และสิ่งที่มันมาโยกคลอนศรัทธาหรือว่าแรงใจเนี่ย เราต้องตัดออกให้หมด นะครับ เพราะว่าเราเป็นแฟนช้างศึกนะฮะอย่าให้อะไรมารบกวนเด็ดขาด การแข่งขันของU23นะฮะในทัวร์นาเมนต์นี้วันพรุ่งนี้จะเจอกับทาจิกิสถานเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ เราพยายามที่จะเอาชนะชาจีให้ได้เพื่อจะเข้ารอบ แต่ถ้าเราเสมอหรือว่าเราแพ้ทาจิกิสถานยังมีโอกาสไหมมีครับ แต่การแพ้จะมีโอกาสยากมาก มันเป็นไปได้ในทางทฤษฎีเท่านั้น แต่ความเป็นจริงเราคือตกรอบครับ ถ้าเกิดเราแพ้ทาจิกิสถาน แต่ถ้าเราเสมอเนี่ย เราก็มาดูลูก ประตูได้เสียนะครับ ถ้าเราเสมอ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราแพ้เนี่ยยังพอได้ครับ ถ้าเราแพ้ไม่เกิน1ประตูนะ ผลต่างประตูได้เสีย-2เนี่ย เราแพ้ได้ไม่เกิน1ประตู เรายังมีโอกาสวัดดวงนะ ในการที่จะ เบียดกับอิรักเข้ารอบไปได้ ถ้าอิรักแพ้นะต้องมีเงื่อนไขว่าอิรักต้องแพ้ด้วยนะ ถ้าเกิดเราแพ้ทาจิกิสถานอิรักก็ต้องแพ้ซาอุด้วยนะครับ ไม่ใช่ชนะ อันนี้เรามาดูคือตอนนี้มันพูดถึงเรื่องลูก ประตูได้เสียยากเพราะมันต้องนับทั้งสองฝ่ายนะ ผมพูดไปเดี๋ยวท่านจะเอาง่ายๆ ถ้าเกิดเราแพ้ ทาจิกิสถานได้เนี่ยแพ้ได้ไม่เกินลูกหนึ่งเสมอก็มีโอกาสสูงในการเข้ารอบชนะลอยลำครับ อยากให้ท่านได้รับทราบบรรยากาศว่าคือถ้าเราจะพูดฝ่ายเราฝ่ายเดียวว่าชนะ 1-0 แพ้ 1-0 หรือแพ้ 2-0 เราพูดได้แต่เราก็ไม่รู้ว่าซาอุเขาจะชนะหรือแพ้อิรักหรือชนะกันเท่าไหร่อันนี้มันเป็นผลทั้งสองด้านนะครับเราต้องรอดูจริงๆแต่จำไม่ง่ายเลยถ้าเราชนะเนี่ย โอกาสเข้ารอบละ 100% เข้ารอบแน่นอนถ้าเราเสมอนะครับเราไปผลดูผลของซาอุกับอิรักอีกครั้งหนึ่ง ถ้าซาอุชนะ นะครับหรือถ้ามันเสมอกันเนี่ย นะครับเราต้องดูผลต่างประตูได้เสียของสองฝ่าย นะครับแต่ถ้าเราไปพลาดท่าแพ้ชาทาจิสถานถ้าแพ้ไม่เกิน1ลูกเรามีโอกาสลุ้นเข้ารอบอยู่ครับ พูดง่ายๆว่า3หน้าเรายังมีโอกาสเข้ารอบแต่ผลในการแข่งขัน ระหว่างซาอุกับอิรักเนี่ยเราต้องลุ้นนะครับให้ซาอุชนะอิรัก ให้ได้ตรงนั้นจะเป็นผลดีกับเราคือเราจะได้เข้า3หน้าเลยครับ แต่แน่นอนครับระดับบอลของซาอุมันเหนือกว่าอิรักอยู่แล้วเขาคงไม่ rotation จนถึงขั้นให้อิรักชนะหรือเสมอได้ง่ายสำหรับซาอุดิอาระเบียนะครับ ทีมเขามีศักดิ์ศรีครับทีมเศรษฐีน้ำมันทีมนี้เนี่ยเขาไม่ยอมไม่ง่ายหรอกครับ เขาไม่มาเล่นละครหรือเพื่ออะไรต่างๆเพราะว่าเขาหลบเลี่ยงที่จะเจออุซเบกิสถานในรอบต่อไปอยู่แล้ว เพราะว่า ในรอบต่อไปเนี่ย อันดับหนึ่งเนี่ยน่าจะไปพบกับเวียดนามนะถ้าผมดูนะ ถ้าผมคาดหมายเพราะว่ามันยังแข่งไม่จบนะครับ แค่คาดหมายนะอันดับหนึ่งสายเราจะไปเจอกับเวียดนาม ส่วนอันดับ2เนี่ยจะไปเจอกับอุซเบกิสถานครับ โอกาสที่เราจะผ่านเข้ารอบไปเจออุซเบกิสถานมีสูงมาก นะครับมันจะเป็นลักษณะที่เราจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับอุซเบกิสถานหลังจากที่เราเจอกัน ครั้งหนึ่งมาแล้วนะครับตอนที่แข่งขันกีฬา ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียตอนชุดใหญ่เรานะครับที่เราไปพลาดท่าแพ้ไป แต่ครั้งนี้นะครับชุดU23เนี่ยมีโอกาสครับแต่ก่อนอื่นเราจะต้องผ่านด่านนี้ไปก่อนคือทาจิกิสถานในค่ำคืนวันพรุ่งนี้เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็ขอให้เราส่งแรงใจแรงเชียร์ นะครับ ตอนนี้นะครับผมบอกเลยครับ มันจะเป็นกระแสที่ไม่นิ่งนะ อันนี้ผมเรียนเพื่อนๆที่ฟังช่องผม มานานแล้วเท่านั้นนะครับจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูด ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยหลายๆท่านเข้าใจเลยว่ามันต้องปักหลักความคิดยังไง นะครับความสดใสของอนาคตของฟุตบอลไทยเราเป็นยังไง นะครับตราบใดที่ นะครับคนเราเนี่ยถ้าไม่พลาดนะ ผมก็แปลกใจว่าผมเชียร์ทีมชาติไทยทำไมผมต้องคอยระวังขนาดเนี้ย ไม่รู้ผมนั่งอยู่ในกัมพูชาหรือลาวหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ผมนั่งอยู่ในประเทศไทยเชียร์ทีมชาติไทยเราเนี่ย มันเป็นบรรยากาศที่ประหลาดแปลกประหลาดมากเลยนะประเทศไทยเราจะว่า คือนึกตามผมนะว่ามันแปลกไงผมเป็นคนไทยอ่ะ ผมทำช่อง YouTube แล้วผมเชียร์ทีมชาติไทยแล้วผมไม่ได้อวยด้วยนะหลายๆท่านก็ทราบดีว่าผมไม่ใช่อวยนะ ผมมีเหตุผลของผมและเหตุผลของผมเนี่ย มันเป็นจุดตั้งต้นในการที่ทำ ระบบฟุตบอล family หรือ passion ที่ดีให้กับทีมชาติไทยของเรา ซึ่งมันเป็นเรื่องดีนะ มันเป็นเรื่องดีกับวงการฟุตบอลไทยถึงแม้จะแพ้จะชนะไปได้ไม่ได้เราควรจะมี passion แบบนี้ นะครับแต่ปรากฏว่าเวลาผมพูดเนี่ยผมก็ต้องระวังนะหมายความว่าถ้าเกิดช่วงไหนที่ทีมชาติไทยทำผลงานได้ดีเนี่ยผมก็พูดได้ไปเรื่อยๆนะ ได้ไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่เราอาจจะพลาดท่าไปแพ้นะครับ หรือไปพลาดในการตกรอบอะไรสักสิ่งสักอย่างหนึ่งอ่ะ ซึ่งมันเกิดขึ้นได้ในเกมกีฬาเนี่ย เป็นนั้นว่ามันเป็นเรื่องที่จะต้อง มีแนวคิดอีกบางแนวคิดเนี่ยที่รอสวนอยู่ตลอดเวลาว่า มันต้องใช้การบุกมันต้องใช้การเล่น ลักษณะเล่นในอาเซียนนะครับให้เป็นแบบเอาพูดง่ายๆเอาฟุตบอลยุคเก่ากลับคืนมา นะครับยุคที่วนอยู่ในอ่าง20 ปีเอากลับคืนมานะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมล่ะ ไอ้ที่ประจักษ์เห็นอยู่แล้วว่าตอนนี้เราอยู่อันดับ101ของโลกเนี่ย แล้วเราสร้างผลงานระดับเอเชียในการเสมอในการชนะในการถึงเราจะแพ้มาก็แพ้ไม่กี่แมตช์นะครับเราเสมอมา2มีแต่ระดับเอเชียนั่นเลยแล้วเราทำได้ขนาดนี้เนี่ย นะครับ คือผมว่ามันไม่เป็นคุณูปการกับวงการฟุตบอลไทยเลยเราเดินมาขนาดนี้เราต้องก้าวต่อไปครับ มันไม่มีสิทธิ์ที่จะชะลอหรือมาคิดเนี่ยผมนั่งอยู่ในประเทศเขมรหรือประเทศกัมพูชาหรือผมนั่งอยู่ในเวียดนามเนี่ยผมงงอยู่เนี่ย <laughs> มันเป็นเรื่องที่ผมตลกนะนี่แหละครับเป็นความรู้สึกผมว่าโอ้โหนะคนไทยเราผมนั่งอยู่ในประเทศไทยแท้ๆพูดเรื่องเป็นประโยชน์ นะครับเชียร์ทีมตัวชาติของตัวเองแท้ๆเลยเนี่ย นะครับบรรยากาศมันกลับเป็นลักษณะว่าโอ้พลาดไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่า บอลไทยเราแพ้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีอีกกระแสหนึ่งเนี่ย คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้มุดอยู่ใต้ดินอยู่หมอบอยู่อะ มึงอย่าพลาดนะรอพลาดแล้วกูจะสวนทันทีกูจะเยาะเย้ยกูจะดราม่านั่นเป็นแบบนี้ครับ มันเป็นแบบนี้บอลไทยเราไม่ไปไหนเนี่ย นะครับไม่ฟังเหตุผลคือจะเอาแบบลักษณะที่คิดอย่างเดียวเลยแล้วฟังเหตุผลไม่ชัดเจนด้วย บรรยากาศแบบนี้นะครับตัวนี้แหละครับตัวถ่วงรั้งฟุตบอลไทยเราตัวถ่วงรั้ง นะครับความก้าวหน้าของเรา ดังนั้นต้องทำใจครับ ผมทำใจเรื่องแบบนี้ผมเข้าใจนะครับ เอาง่ายๆเลยจะแพ้จะชนะจะตกรอบผมไม่มายครับ อย่างไรเสียผมก็จะเชียร์แบบนี้ทำไปอีกพันคลิปผมก็จะเชียร์ทีมชาติไทยแบบนี้ และผมจะพยายามนะครับพูดในแนวทางที่เป็นบวกและเป็นแนวทางที่จะทำให้ทีมชาติไทยเจริญก้าวหน้าโอกาสเพียงน้อยนิดนะครับเจชนาทิพย์เคยบอกว่าถึงแม้จะเหลือเพียงแค่ 1% เราก็จะไปเอาชัยมา เอา 1% ของเรามาให้ได้ นี่ครับคือ passion ที่เราควรจะมี นะครับถ้านักเตะ11 คนเนี่ยพูดเสียงเดียวกันว่าเปอร์เซ็นต์เดียวเราก็จะนำมาให้ได้ ตรงนี้แหละครับถึงเราแพ้เราก็ไม่เสียใจ แต่ถ้าเกิดว่า 11 คนกอดคอกันอยู่ตรงนั้นนะ กลับมีนักเตะบางคนที่บอกว่าไม่ได้นะกลับไปซ้อมใหม่เรายังไงลงไปนี่เราก็แพ้ ไปเล่นให้มันโง่ๆทำไมไปเล่นให้มันเสียนะเราจะมาอวยตัวเองทำไมเพื่อจะลงสนาม แบบนี้เหรอครับ นี่มันไม่ใช่การร่วมหัวจมท้ายกันนะฮะ แบบ passion แบบนี้ไประดับโลกไม่ได้ครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่พร้อมขนาดไหน ในเมื่อเราออกรบแล้วเราอยู่กลางสนามรบอยู่กลางทัวร์นาเมนต์แล้วเนี่ย สิ่งเหล่านี้จะต้องไม่เกิดขึ้นกับทีมชาติไทยไม่ว่าเราจะแพ้หรือชนะเนี่ยเราต้องเป็น ความต้องมีความหวังกีฬายังไม่ได้แข่งนกหวีดยังไม่ได้เป่าครับ ยังไงเราก็ต้องเชียร์นะฮะ นี่เองครับมันคงไม่สามารถจะแก้ไขเรื่องเหล่านี้ได้ครับผมเข้าใจมันคงจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันเป็นคำสาปของสังคมไทยฮะ มันเป็นคำสาปอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับ ยุคที่ไม่ค่อยเป็นมงคลในระยะหลังมานี้นะเท่าที่ผมสังเกตนะ เนี่ยผมก็พูดง่ายๆผมรุ่นเดียวกันโค้ชอิชินะผมอายุเกือบเท่ากันโค้ชอิชิผมไม่ใช่เด็ก ผมเห็นประเทศไทยมาหลายสิบปีแล้ว ผมคิดว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่มันเป็นกรรมของชาติเรา ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับว่าคนไทยเราไม่สามัคคีและคนไทยเราเนี่ยคิดแต่เรื่องลบ นะครับมิติของการซ้ำเติมดราม่าบูลลี่เนี่ยเกิดขึ้นเต็มไปหมดโดยเฉพาะสังคมอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันเป็นแบบนั้นครับ และมีอัตราสูงไม่ปล่อยวาง ไม่ให้อภัยกันแล้วก็ไม่คิดในมุมที่สร้างสรรค์หรือเจริญก้าวหน้า ผมพูดในฐานะที่ผมอายุสูสีเท่ากันกับ อิชีกับผมอายุไล่เลี่ยกันครับเอาแค่นั้นแหละว่าผมรุ่นไหน นะครับผมเห็นมาแบบนี้แล้วผมขอพูดเถอะในคลิปนี้นะครับ ว่ามันไม่เป็นคุณกับเราเลย ในการที่จะเจริญก้าวหน้าต่อไปในอนาคต แบบนี้เหรอครับที่เราจะไปฟุตบอลโลก ที่มาตั้งความหวังว่าอีก10 ปี8 ปี ด้วยความคิดแบบนี้อีก100 ปีก็ไม่ได้ไปครับ ถ้าจะไปคือไปวันนี้ แต่ถ้าไปไม่ได้ก็เอาใหม่นี่คือกีฬาครับต้องพูดแบบนี้ครับ แต่ถ้าเกิดบอกว่า โอ้ตอนนี้ไม่ได้หรอกทั้งที่เรากำลังแข่งอยู่เนี่ยแล้วก็ต้องไปอีกในอนาคตเนี่ยอีก100 ปีก็ไม่ได้ไปครับ นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยเป็นแฟนบอลช้างศึกเนี่ย ผมไม่มีความคิดแบบนั้น เราจะต้องไปวันนี้ครับ ไปวันนี้ให้ได้ถ้าเราพลาดหวังเราก็ไปแข่งขันใหม่ เพื่อจะไปในปีถัดไป นะครับจะต้องไม่มีความคิดใน11ตัวผู้เล่น ที่เจชนาธิปหรือโกอุ้มบอกว่าเปอร์เซ็นต์เดียวเราก็จะคว้ามานะเพื่อน จะต้องไม่มีนักเตะคนหนึ่งอยู่ในทีมบอกว่าโอ้ไม่ได้ลงไปแข่งเลยอายเขากลับไปซ้อมใหม่จะต้องไม่มีคนแบบนี้ถ้ามีคนแบบนี้ต้องไล่ออกจากทีมครับ เอาออกไปจากวงการฟุตบอลไทยเลย นะครับ passion แบบนี้ passion แบบไม่สู้เนี่ย เอาไปเลยครับแล้วเราสู้เราแพ้มาถ้าเราไปถูกเหลี่ยมถูกมุมแล้วทำเต็มที่เนี่ย ไม่มีใครว่าอะไรครับ นะครับและต้องมีความฉลาดด้วยเหมาะสมด้วยนะครับที่จะมา ร่วมในมหกรรมฟุตบอลครั้งนี้ passion ต้องดีเทคนิคต้องได้ เต็มที่ของเราได้เท่าไหน ระดับบอลเราไม่ถึงไม่เป็นไรขอให้เต็มที่แค่นี้ก็ได้หัวใจกองเชียร์ทีมช้างศึกได้หัวใจครอบครัวฟุตบอลไทยไปเต็มร้อยแล้วครับแพ้ไม่สำคัญนะครับชนะก็สำคัญอยู่แต่หมายความว่ามันไม่สำคัญเกินกว่านะครับการมีจิตใจเป็นนักสู้และไม่ยอมแพ้ และมีแนวความคิดนะครับที่ 1% เราก็ต้องคว้าให้ได้ เหมือนกับมาดามแป้งบอกนะครับว่า มันยาก แต่ยังไงเราจะพยายามทำให้ถึงที่สุดมันต้องแบบนั้นสิครับ นี่แหละครับคือ passion ที่เราต้องปักหลักลงให้แน่น ผมทำอีกเป็นพันคลิปผมก็จะพูดแบบนี้แหละครับไม่มีใครมาสั่นคลอนผมได้ ร่วมมือกันครับช่วยกันครับให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยเราทุกชุด โดยเฉพาะวันพรุ่งนี้ส่งกำลังใจเยอะๆนะครับให้กับทีมชาติไทยชุดU23 น้องของเรานะครับน้องของเรา วันนี้น้องของเราเนี่ยโอ้โหวันนี้ผมเห็นภาพการฝึกซ้อมการผ่อนคลายแล้วผมก็รู้สึกดีมีรอยยิ้มเอราวัณกาเนเย่สนุกสนาน วันพรุ่งนี้น่าจะมีผลงานที่ดีนะครับให้กำลังใจโค้ชอะให้กำลังใจนักเตะนะครับทั้ง11คนและผู้รวมทั้งสตาฟทีมงาน ผู้เล่นสำรองทุกคนขอให้ประสบ ความสำเร็จโชคดีในวันพรุ่งนี้ครับผ่านเข้ารอบไปให้ได้ครับ